สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบ๊บอยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาซื้อสังฆทานนะครับ แล้วก็ไปถวายสังฆทานนะครับ อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับแม่เฒ่านะครับนะ ก็คือ ถ้าเป็น FC ในช่องผมก็จะรู้ว่าที่ผมคุยเมื่อคืนเนี่ยแม่เฒ่าหมายถึงใคร นะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดเขมานะครับ อยู่ที่วัดเขมา เดี๋ยวผมก็จะไป ซื้อนะครับสังฆทานนะครับ แล้วก็จะไป ถวายสังฆทานนะครับ โอเคครับไปด้วยกันนะครับผม นะครับผม
ป้าออส
สวัสดีครับคนขายสังฆทานอยู่ไหม ขอซื้อสังฆทานหน่อยครับ
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่เอ่ย
แล้วแต่ทำบุญค่ะ
โอเค
จะนิมนต์พระด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นิมนต์พระให้ด้วยค่ะป้า
ค่ะ
มาทำบุญอีกแล้ว
มีน้ำกับแก้วไหมครับจะกวดน้ำนะครับ
มี
อ๋อมีที่กวดน้ำให้ค่ะ
โอเคก็ทำบุญตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ตรงนู้นค่ะตู้สังฆทาน
ตรงไหนเอาตรงนู้นเหรอ เอา
เดี๋ยวนิมนต์พระให้นะคะ
ขออนุญาตท่านถ่ายได้ท่านให้ถ่ายคราวที่แล้วเอ็มก็ถ่าย
ครับ นี่ไงสังฆทานนะครับตามกำลังศรัทธานะครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเอ็มสตูดิโอนะคะวันนี้ก็มาทำบุญ100
นี่นะครับ FC
วันคุณแตงโมนะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำบุญก่อนนะ FC นะครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ที่แวะมาที่วัดเขมานะคะอยู่ นะคะอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือพิบูลสงครามนะคะที่ วันนี้แอดเอ็มก็ตั้งใจมาถวายสังฆทานให้คุณแตงโมด้วยนะคะ
นิมนต์รับสังฆทานค่ะ
ก็ขอให้ ช่องที่โดนปิดสร้างรายได้นะคะ ขอให้ผ่านนะคะคุณแตงโมนะคะ แอดเอ็มเนี่ย FC หลายคนก็คงจะรู้ว่าโดนปิดสร้างรายได้ไปนะคะ
อันนี้นะครับผมไม่ได้ทำบุญให้แตงโมนะอันนี้คือผมอุทิศให้อีกคนหนึ่ง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เป็นหนึ่งดวงวิญญาณครับผม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกท่าน
ครับต้องบอกนะถ้าไม่บอกเดี๋ยวเอ่ยถึงแตงโมอ้าวเดี๋ยวแล้วคนที่ไม่ได้รับบุญอีก
ไม่เดี๋ยวบอกท่าน เดี๋ยวบอกท่าน
นะครับ
เอาผ้าไตรด้วยก็ได้ค่ะ
เอาพัดใจก็ได้นะคะ
ครับผม
เอาทั้งชุดเลยค่ะผ้าไตรก็ได้ค่ะ
ได้หมดนะคะคือ
โอเคโอเคครับ
ได้ค่ะ
ไม่ได้จำกัดราคา
ครับผมท่านจะนั่งตรงไหนนะครับ
นั่งตรงนี้ค่ะ
นี่
โอเคนั่งตรงนี้เนาะงั้นผม
ขึ้นไปข้างบนได้เลย
โอเคผมขอถอดรองเท้าเนาะ
ขึ้นได้เลยค่ะขึ้นได้เลยค่ะ
จ้าจ้า
ถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ถอดรองเท้าค่ะ
โอเค
แล้วก็ ถ้าจะใส่ซองก็ได้นะคะปัจจัยใส่
โอเคครับขอซ้อนผมหน่อยครับผม
อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ
อ๋ออันนี้มีน้ำอยู่ไหมครับ
มีน้ำที่กวดน้ำไว้ค่ะเรียบร้อย
มีที่กรวดน้ำใส่ไว้ประจำอะค่ะ
โอเคครับ FC
อันนี้นะคะ
เพราะว่าพระท่านต้องไปนั่งตรงนี้
ได้ครับได้ครับ
สังฆทานประจำ
นะครับผม
ค่ะ อันนี้ใส่ซองนะคะ เอาด้วย
ก็ของมันจะพี่ทำให้อีกคนนึงแต่ว่าของเรามาทำให้
นะครับ FC ครับอันนี้ผมก็ได้ซองมาแล้วนะครับผมก็ใส่ในซองแล้วเนาะนะครับถวายปัจจัยให้กับหลวงพ่อนะครับ
ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
นี่นะครับผม
อันนี้นะครับผมก
ทำบุญให้แม่นะครับผม
็ จะนะครับอุทิศนะครับส่วนบุญกุศลนะครับให้กับแม่เฒ่านะครับ นะ FC บอกแล้วว่าชื่อแม่เฒ่านะผมก็ ถามชื่อแล้วแต่แกบอกว่าเอาแม่เฒ่าดีกว่านะครับ จะได้แบบ ถึง นะครับ
ช่องอะไรเอ่ย
เพราะว่าการทำบุญเนี่ยนะครับมันต้องแบบว่าบอกให้ถึงนะครับบอกให้ถึง คนที่จะรับหรือดวงวิญญาณที่จะรับนะครับไม่งั้นมันไม่ถึงกันนะครับนะ
อะไรทำไมสวย
เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะนะครับ
สวยอันนี้ได้มาจากไหนคะเนี่ย
นี่นะครับสังฆทานนะครับผม
ใจดีมากใช่ไหมช่อง MSC นะคะเอาหมุนรอบๆเนาะ
แล้วป้าอ้อก็ทำกับผมใช่ไหมครับ
มีทั้งสีดำและสีขาวนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอเคแต่อันนี้คือถ้าเกิดดูผมเมื่อคืนผมจะ
โอ้เสื้อเท่ๆนะคะสวยมาก
อุทิศให้กับแม่เฒ่านะครับเขา
เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ช่อง MS New หรือไม่ก็ช่อง
ผมจะทำบุญให้ เขานะฮะ
M Studio นะคะทุกคน ใส่สบายเนาะ
อันนี้คือชุดไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ครับผม
ก็น้องเขาก็
อันนี้แล้วกัน
ไม่ใส่ตัวหมวกนะแล้วใส่สวยด้วยนะเนี่ย
เอาผ้าไตรนี่ก็ได้นะคะ เป็นเซ็ตเลยค่ะ
ไม่ร้อนใส่
ครับผม
ผ้าไตรนี่ก็ได้ค่ะ
สบาย
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวเรารอพระก่อน
เดี๋ยวท่านเลขาจะมา
ค่ะเดี๋ยวท่านเลขาจะมานะคะ ชุดที่แมงกะบี้เลือกก็มีอาสนะด้วยนะคะเนี่ย
นะครับ FC ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับก็
วันนี้เรามากัน
ชุดนี้นะครับ
2-3 ช่อง
แล้วก็มีเดี๋ยว ชุดผ้าไตรเนาะ ก็เป็นชุดนะครับ FC
มีเป็นสีตรง
วางได้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านถ่ายนะคะ
ผมขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะเคยมาทำบุญให้
ครับผม
คุณแตงโมคราวที่แล้ว
ต้องเขียนชื่อไหมต้องเขียนเนาะ
ไวขนาดนี้เลยนะ
ไวค่ะครบ100 วันพอดี
ครบ 100วันนะครับวันนี้
ก็เลยอยากจะ ทำบุญให้นะคะ
ผมขอแยกนะครับเพราะว่าผมอุทิศบุญให้แม่เฒ่านะผมไม่ได้ให้แตงโมเนาะ
ค่ะมีสอง
ผม นะครับดวงวิญญาณแม่เฒ่านะครับ
กลุ่ม ค่ะมีสองกลุ่มค่ะ
แม่เท่าไหนอะ
ไม่ทราบครับเขาบอกว่าแม่เฒ่าก็แม่เฒ่าเนาะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ถ้าแม่เท่านี่มันภาษาทางใต้นะ
ไม่รู้ครับเขาบอกว่า ทำบุญให้เขานะแม่เฒ่าผมก็ไม่รู้จะผมถามแล้วว่าเขาไม่บอกชื่อ
อ๋อแม่เท่าคือยายอะจริงๆ
ครับไม่รู้ว่าท่านไหน
เอาเลย
นะครับมา
โดยรวมๆเอานั่งเลยโยม
ครับผม ได้ครับ
ค่ะ
ผมฝันนะครับ แต่ว่าฝัน
นั่งไหนครับ
มันน่ากลัว
เดี๋ยวให้แมงกะบี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวยังไม่เล่ารายละเอียดแต่ว่าผมน่ากลัวมาก
ให้แมงกะบี้ก่อน เพราะว่าของ
ของผมอันนี้เนาะ
แฟนคลับ FC แตงโมก็จะอีกกลุ่มหนึ่งใช่ค่ะ
ได้ได้ อ่า
ที่จะ
ได้ได้
กำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
ครับ
ก็เป็นการทำบุญอุทิศนะ
อุทิศครับ
อุทิศก็ไม่ได้ระบุชื่อแต่บอกเป็นแม่เฒ่านะ
ครับ ครับบอกให้
อ่า
คน ดวงวิญญาณที่รักคือแม่เฒ่า
อ่าได้
ครับผม
อืม ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำถวาย
ก็มากันหลายช่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับผมเป็นช่อง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ช่องเกี่ยวกับแชร์
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติมุลานิ
สัปปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนมันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติวารานิ
สัปปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคานาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อย่าลืม
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
กับพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของญาติทั้งหลาย
มีมารดาและบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาและบิดาเป็นต้นด้วย
และขออุทิศส่วนกุศล
และอุทิศส่วนกุศล
ให้แก่
ให้แก่
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
ผู้ที่ ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วในวันนี
ที่ได้กระทำแล้วในวันนี้
้ ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ประเคน
อันนี้คือรวมเลยได้ไหมครับ
ได้ ได้ก็ได้ กรวดน้ำก่อนนะ รอบหนึ่ง
มีน้ำ
นี่ อะไรเลยออกชื่อไปแล้วกัน มัน ได้ก็ไม่ได้ก็ว่า ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันธนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจันตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลังโสยติอโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานาปุชาจักตาอุลาดาบาลัญจาภิกขุนาปนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
อยากตามว่า ครับผมประมาณนั้นแหละครับผมคือตาม
น้ำมีคนไม้ใหญ่ด้วย
ที่เข้าใจนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็น account ปลอมนะ
เสร็จแล้วนะครับ FC นะครับ
ที่ปรากฏนะครับ
ไป เราก็เอากล้องออกไปก่อนนะครับผมไปแล้ว
เรียบร้อย
นะครับเดี๋ยวจะไปรดน้ำนะครับ ตรงไหนดีครับเอาต้นตรงนี้ดีกว่า
ต้นไม้ดีก็ดีค่ะตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องรดน้ำ
โอเคครับ
เอาไหมคะ
ขอต้นไม้ใหญ่ดีกว่าครับ
เอาต้นไม้ใหญ่ก็ได้อันนี้ก็ได้ค่ะ
ได้หมดเนาะโอเค
อ่า
นะครับ อันนี้เราก็จะรดโคนต้นไม้นะ FC เอาละครับขอให้ นะครับดวงวิญญาณนะครับแม่เฒ่านะครับมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ